ดอกเยอะไม่ดีนะกูยาก
อาลามุงตาน
เดี๋ยว คืออะไรไม่รู้มงตาลคืออะไร ตาลคืออะไร คืออ้าวเหี้ยมงตาลคืออะไรวะมงตาลคือเหี้ยอะไร กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ลิงเหี้ยไอ้หนา โอ้
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะ ตี 4:30สำหรับวันนี้เราจะทำการถ่าย vlog กันนะครับ เปิดเทอมวันแรก ซึ่งผมไม่เคยบอกใครมาก่อนว่าทำ vlog วันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นแบบแอบไม่ให้คนรู้ว่าผมถ่าย vlog ไม่รู้ว่าทำทำเหี้ยอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำก่อนแล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ จะได้โกนหนวดโกนเคราด้วย disclaimer นะครับ คลิปนี้อาจจะมีการถ่ายทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ เพราะว่าถ้าแบบถือโทรศัพท์ไว้ตลอดแม่งคงแปลกๆอะจะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้แล้วกัน สิ่งที่เหี้ยตอนนี้คือฝนตกนะครับ ตกทำเหี้ยอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งอย่างเดียวที่มันจะเห็นในห้องผมนะครับ ก็คือ ตรงนั้นนะครับ จะเป็นแสง UFO ที่พวกเวียดนามส่งมาสอดแนมผมตอนผมหลับนะครับ นี่มันจะเป็นแสงกูพูดเหี้ยอะไรของกูวะ
โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่สะพานลอย นี่นะครับ ไอ้สัสรถยังไม่มา ไอ้รอกันสักพักอะฝนเสือกตกเหี้ยอะไรวันนี้ ครับด้วยความโลกและลนของตัวเองเนี่ยก็คือไม่ได้เช็คว่าเราลืมเปิดไมค์แล้วก็ดันถ่ายไปซะเยอะเลยแม่งเอ้ยก็เลยมาพากย์ทับมาทีหลังดีกว่าคือตอนนี้มาถึงโรงเรียนแล้วแล้วก็เดี๋ยวเตรียมรอเข้าโรงเรียนกันเลยตอนนี้มันก็เป็นเวลาที่คนยังมาไม่ชุกนะแต่ก็ไม่ได้น้อยอ่ะพื้นยังเปียกกันอยู่เลยก็คือในปีนี้ผมก็จะขึ้นม.5 เต็มตัวแล้วแล้วก็ตามประเพณีสายฝรั่งเศสผมเนี่ยก็คือเราจะได้มีน้องรหัสกันซึ่งวันนี้ก็ยังไม่เจอนะครับส่วนตัวเองก็แอบกังวลนิดนึงแต่เพื่อนในห้องคนอื่นดูพร้อมกันมากนะกูคงอ่อนแอเองอะเพื่อนซึ่งเกือบจะทุกเช้านะผมจะชอบไปนั่งแคมป์ในโรงอาหารก่อนส่วนใหญ่ผมมากรอกน้ำเปล่าฟรีทุกเช้าเฉยๆซึ่งไม่รู้ทำไมแม่งวันนี้แม่งเป็นวันเดียวมั้งในรอบ4ปีที่น้ำมันไม่เย็นอะซึ่งตรงหลังโรงอาหารตรงนี้ก็จะมีพี่สายรหัสฝรั่งเศสผมหลายคนจะชอบมานั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ไม่อยู่แล้วถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงแหละไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองขึ้นม.5 เลยที่เอาจริงๆอะก็คือหลอนนั่นแหละเนี่ยแล้วตอนนี้ก็เพิ่งรู้ว่าไมค์แม่งไม่ติด ตอนนี้ก็เข้ามาในโรงอาหารด้านในนะครับซึ่งคนก็เยอะเดี๋ยวเปิดให้ดูโอเค5 วินาทีเดี๋ยวเขารู้ว่ากูอัดอยู่ที่มาวันนี้ก็คืออยากเปิดรสชาติใหม่ให้ช่องบ้างนะครับไม่เคยทำ vlog แล้วก็ได้เวลาทำแล้วพี่ฟินผมก๊อปพี่เต็มสูบแล้วนะ
ไปรับชมครับผม ภาคเรียนที่2ภาคเรียนที่2ทั้งเทอม1เทอม2ก็จะเป็นในเรื่องของตรีโกณมิติ
อะไรของกูที่อะไรมึงอะขโมยของกูไปไอ้สัตว์แล้วมันจริงป่ะที่แบบจริงป่ะที่ตูดมึงขึ้นเชื้อรา
ไม่จริงครับไม่จริง
นะครับตอนนี้เขากำลังเล่นบิงโกกัน
ใน10 คำที่ครูให้
ซึ่ง กูว่ากูแชมป์แน่
เดียวเลย
อีก2รอบกูแชมป์อีก2รอบกูแชมป์
คำที่7 Regarder la télé
เตเล่
la télé télé คือ
เต้เล่
télévision
เสียงทีวีอะ
โทรทัศน์รูปไหนคือโทรทัศน์
โอ้โหมึงไปคนละปะโอ้โหโอ้ไอ้เหี้ยกูเป็นสามเหลี่ยมเลยกูไม่ได้เกิดอ่ะ
ดอก
กูไม่ได้เกิดวันเนี้ย
Aller à la montagne
เดี๋ยว ไปแล้วไม่รู้
มงตาลคืออะไรวะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
คำที่ 10 Naviguer sur Internet
คำที่10 โอ้โหเฮ้ยกูอีกหนึ่ง แชมป์อะแชมป์ เป็นของกูแล้วล่ะเพื่อน
แล้ว อันนี้มันมีทั้งดอก
บิงเฮียไอ้หนา
Faire un pique-nique
โอ้ เออ แล้วกูเป็นเฮียอะไรเนี่ยทิ้งทีละสองทีละสองเนี่ย โอ้ยไอ้เฮียเว้นหนึ่งช่องไอ้สัตว์ไอ้เฮีย ไอ้สัตว์เว้นหนึ่งไอ้เฮีย อยากได้ความตายมากเลยตอนนี้
ยังมาพูดลมๆเล่ง
โอ้ยเฮีย
ใช่เหรอ
เต้น
เต้นนี้
เต้นอันนี้
เล่นเครื่องดนตรี
โอ้ยไอ้เหี้ยกูเหลือหนึ่งสามทางไอ้สัตว์ เนี่ย กูจะเป็นบ้าอยู่แล้ว ใช่ นอน เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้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  กูบิงแล้วกูชนะแล้วตอนนี้ ครับตอนนี้ก็เข้าช่วงพักเที่ยงนะครับ ซึ่ง กูไม่แดกข้าวนะครับ <laughs> มันไม่มีอารมณ์กินจริงๆนะครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ผมจะชอบมา hang out อยู่ที่ห้องสมุดนะครับชอบมาอยู่คนเดียวกู introvert นะครับกู introvert อยู่ในคลิปกูอาจจะดูใหญ่โตแต่จริงๆชีวิตกูว่าไม่มีคนคบงี้นะครับตรงนี้จะเป็นมุมแสงตกนะครับจะไม่ค่อยมีแสงลอดออกมาก็จะเป็นมุมมั่วสุมกันตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับถ้าปิดแล้วเอาสวิตช์ลงด้วยครับเมื่อปิดแล้วนะครับห้องนี้จะมืดแล้วก็เฟดดี้แฟตแบร์จะโผล่มานะครับแล้วเราก็ต้องใช้ชีวิต5คืนในห้องสมุดนะครับ กูว่าทำไมยอดวิวกูตกไปเหี้ยอันนี้ครับเจอสนใจแล้วอันนี้เป็นคู่มือที่โรนัลโดใช้พิชิตถ้วยยูโร 2016 นะครับตอนนี้คือโรนัลโดนะครับอันนี้เพื่อนส่งบอลมาให้ปุ๊บโรนัลโดโกอยู่นี่โรนัลโดจะไม่ยิงนะครับโรนัลโดจะไปนี่ยิงไปข้างๆนะครับเป็นการหลอกล่อคู่ต่อสู้ เฮีย warp มาไกลหน่อยไม่ไกลหรอกกูถึงบ้านเลยเนี่ยมึนตึ๊บมึนตึ๊บเลยกูมึนตึ๊บเลยภาพที่แล้วอะคือผมเป็นคนเรียนภาษาไทยแม่งไม่ได้จริงๆวันนี้มันเหมือนมาคุยกันให้แบบมันหายคิดถึงเฉยๆอะคิดถึงจริงๆคิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆแต่คิดถึงจริงๆคิดถึงทุกคนจริงๆยินดีที่ได้เจอกันอีกอันนี้พูดจริงๆจริงๆคือยินดีที่ได้เจอกันอีกมากๆก็เดี๋ยวเดินเข้าบ้านกันไปละ โอเคมาปิดคลิปกันกลับมาปุ๊บแม่งแอร์เย็นจัดเลยเหี้ยหลับไปวูบนึงแล้วคือ <laughs> อย่างที่บอกก็คือเจอกันให้หายคิดถึงเฉยๆ นะครับสำหรับห้องผมจริงๆช่องผมมันเป็นช่องแนว commentary เป็นหลักก็คือมันภาคบรรยายเนาะแต่ที่อยากจะทำ vlog เพราะว่ามันเป็นโอกาสครั้งเดียวครั้งเดียวนั่นแหละไม่งั้นต้องรอยาวเลยก็คือการเปิดเรียนครั้งแรกก็เลยอยากลองให้ทุกคนเห็นว่านอกจากชีวิตที่ผมทำ พวกคลิปพวกนี้แล้วชีวิตเรียนผมทำไงบ้างนะครับก็ม.5 ยังอีกยาวไกลนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็กูจะไปนอนต่อละ
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.